เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี
พี่น้องครับ
สามัคคีเนื้อชีวีต้องพลีเพื่อไทย
พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับสวัสดีครับ เวทีมันสูงจังเลย เดินแล้วต้องระวังนะครับหลายเวทีก็ไม่สูงขนาดนี้และทุกครั้งที่ผมมาพูดเนี่ยผมมักจะไม่ยืนพูดที่โพเดียมเพราะรู้สึกมันไม่ค่อยได้บรรยากาศ ขอเสียงพี่น้องหน่อยสิครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โซไม่โซ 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 โอเคอย่างนี้คุยกันได้หน่อย พี่น้องครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสวนลุมพินี ไปที่ไหนก็ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นะครับสวนลุมพินีเนี่ยเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของกรุงเทพมหานคร เนื้อที่326 ไร่ พระราชทานโดยองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือองค์รัชกาลที่ 6 ท่านใช้ชื่อเป็นมงคลมากเอาชื่อมาจากสวนลุมพินีวันที่เป็นที่สูตรที่ประเทศเนปาลของพระพุทธเจ้า นี่เป็นสถานที่มงคลครับพี่น้อง เรามาอยู่ในที่ซึ่งเป็นมงคล ชัยชนะอยู่ไม่ไกลแล้ว ในประเทศอังกฤษที่ลอนดอนเนี่ยเขาจะมีสวนสาธารณะสัก500 ปีที่แล้ว สวนแห่งนั้นชื่อว่าไฮปาร์ค จึงเป็นที่มาของคำว่าไฮปาร์คของคนทั่วโลก ที่อังกฤษ ใครอยากจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลก็จะไปที่ไฮปาร์คแล้วก็จะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล แต่ณ นาทีนี้เรามาอยู่ที่สวนลุมพินี มาเพื่อไล่รัฐบาลฉ้อโกง ขอเสียงไล่มันหน่อย พี่น้องครับ ในหลวงรัชกาลที่ 6 นอกจากท่านจะพระราชทานที่ให้สร้างสวนลุม พระองค์ท่านทำเรื่องที่สำคัญมากที่ผมจะมาพูดในวันนี้ พระองค์ท่านทำเรื่องลูกเสือแห่งชาติ ถ้าพ่อแม่พี่น้องยังจำได้เนี่ยหมวกลูกเสือก็ดีเข็มขัดลูกเสือก็ดีจะมีคำพูดคำหนึ่ง เขียนว่าเสียชีพอย่าเสีย แต่ใครมันเสียสัตว์ทุกวันเลย โหมันเข้าไปหน่อย ในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 มีความเชื่อว่า ถ้าเราหล่อหลอม เด็กและเยาวชนของเราให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีได้ จะต้องมีคุณสมบัติพิเศษ ก็คือจะต้องมีสัจจะและมีความซื่อสัตย์ นี่เป็นสิ่งที่ พระองค์ท่านวางไว้มา103 ปีแล้ว วางรากฐานไว้เลยครับที่อาศัยลูกเสือเป็นตัวนำหน้า ผมอยากจะเทียบเคียงให้พ่อแม่พี่น้องเห็น ความต่างระหว่างตะวันตกกับตะวันออกแบบเรา ตะวันตกนะครับผมยกตัวอย่างสองกรณีครับพอ กรณีที่หนึ่ง เป็นประธานาธิบดีของเยอรมันคนหนึ่ง ชื่อว่าคริสเตียนลูป นายคริสเตียนลูปเนี่ยก่อนเป็นประธานาธิบดีก็จะเป็นผู้ว่าการรัฐ แล้วเขาก็รับการเลือกตั้งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี พอเป็นประธานาธิบดีไม่นานนะครับ ก็มีคนกล่าวหาว่าสมัยที่ท่านเป็นผู้ว่ามลรัฐแห่งหนึ่งเนี่ย ท่านเคยไปเที่ยวเมืองเมืองหนึ่ง แล้วบริษัทหนึ่งออกค่ารับรอง ออกค่าที่พักโรงแรมให้เป็นข่าวนะครับที่หนังพิมพ์เข้ามาตีข่าวกัน แล้วอัยการ ก็ทำหน้าที่ยื่นเรื่องไปสู่รัฐสภา ขอให้ รัฐสภาไม่ยอมให้ประธานาธิบดีใช้เอกสิทธิ์คุ้มครองคือขอให้เอาตัวมาไต่สวน เพียงแค่อัยการยื่นเรื่องไปสู่สภา ประธานาธิบดีลาออกเลยครับพี่น้อง เขาลาออกทันที เพียงแค่เขาถูกข้อหาง่ายๆแบบนี้ว่ารับสินบน มาตั้งแต่สมัยเป็นผู้ว่าการรัฐ เขาลาออกมาเพื่อให้การดำเนินคดีเนี่ยสู้กันอย่างยุติธรรมและผลสุดท้าย ประธานาธิบดีคนนี้ชนะคดีครับพี่น้อง ความซื่อสัตย์เป็นเกราะป้องกันคุ้มครองเขา เพราะเขามีวัฒนธรรมแห่งความรับผิดชอบ เขาออกไปสู้คดี คนที่สอง ชื่อนายปีเตอร์เน็กเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศสเปน เป็นคนซื่อสัตย์มากครับ ทำงานไปเรื่อยๆจนมีวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปค้นบ้านของประธานคณะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี แล้วไปแจ้งข้อหาว่าที่ปรึกษาคนนี้ ประพฤติผิดทุจริตมิชอบ เพียงปรากฏข่าวแค่นี้ใช่ไหมครับพี่น้องครับนายกรัฐมนตรีคนนี้เขาลาออกทันที เขาลาออกเลยครับ เพราะเขามีความรู้สึกว่าทำไมเขาตั้งคนไม่ดีเป็นที่ปรึกษา ขนาดเป็นที่ปรึกษาทำผิดเขาลาออก แต่บ้านเรา รัฐมนตรี2 คนโกงข้าวปปช.ชี้ว่ามีมูลนายกมันยังเฉย โหมันน้อย โหมันน้อย นี่คือตัวอย่าง ของสองประเทศคือเยอรมันและสเปนซึ่งเป็นประเทศในแถบยุโรป เอาละ พ่อแม่พี่น้องอาจจะบอกว่าโอ้ยนั่นมันฝรั่งมังค่าเขามีการศึกษามากกว่าเราเขาก้าวหน้ากว่าเรามาดูแถวบ้านเราก็ได้ คนที่หนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่น ชื่ออาเบะ เป็นนายกญี่ปุ่น บริหารมาบ้านเมืองเจริญก้าวหน้ามากแต่ปรากฏว่ามีรัฐมนตรีหนึ่งคนคอร์รัปชัน เขาพารัฐมนตรีทั้งหมดลาออกเลยพี่น้อง เขาแสดงความรับผิดชอบ ว่าคนที่อยู่กับเรามันโกงมันกิน เราอยู่ไม่ได้ก็เลยพาทุกคนลาออกหมดเลยพี่น้อง นี่คือญี่ปุ่น นี่คือญี่ปุ่น มาประเทศหนึ่งเกาหลีใต้ ประธานาธิบดีคนหนึ่งเกาหลีใต้เป็นคนซื่อสัตย์มาก คนทั้งประเทศรักเขามากเลย ว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต แล้ววันหนึ่งมีข่าวว่าเมียและลูก ฟังดีๆนะครับ เมียและลูกของประธานาธิบดีรับสินบน ประธานาธิบดีคนนี้กลับบ้านไป ชื่อโนมูวาน กลับบ้านไปเครียดมาก มีความทุกข์ในใจ ว่าทำไมเมียเราลูกเราจึงทุจริต ว่าแล้ว กระโดดเหวตายพี่น้อง เขามีสำนึกหนึ่ง สองกรณีของยุโรปเขาเรียกว่าวัฒนธรรมแห่งความรับผิดชอบ คือถ้ารับผิดชอบพวกเราทำไม่ดีเราลาออก แต่เกาหลีและญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมอีกคำหนึ่ง ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศสองประเทศนี้คือ วัฒนธรรมแห่งความอาย เขามีความอาย เขาหน้าไม่ด้าน เขามีความอาย อายว่าทำไม คนของเราจึงเป็นคนไม่ดี เราจะไปมองหน้าคนอื่นได้ยังไงลูกหลานเราจะอยู่ยังไงแต่บ้านเมืองไทยรัฐมนตรีคนนี้มันไม่อายเลย โผล่มันก็ไปพี่น้อง นี่คือตัวอย่าง ของสองทวีป ในขณะที่ยุโรปเขาไปไกล เขามีสำนึกที่เรียกว่าสำนึกแห่งความรับผิดชอบรับชอบทำชอบก็รับชอบทำผิดก็รับผิดและรับผิดตามคนอื่นด้วยที่เราพาคนอื่นไปทำผิดเขาจะรับผิดชอบ ญี่ปุ่นและเกาหลีจะมีวัฒนธรรมแห่งความอับอาย อายเสียทำผิด ไม่ได้เป็นคนหน้าด้านเหมือนบ้านเมืองไทยในบางคนเลย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเปรียบเทียบ ให้พี่น้องเห็นสองมุม มุมฝรั่งมีสำนึกแห่งความรับผิดชอบชั่วดี มุมของสองประเทศคือเกาหลีกับญี่ปุ่นมีสำนึกแห่งความอาย ไม่ได้เป็นคนหน้าด้านเลย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องลองคิดดูว่าทำไมบ้านเรามันด้านจังเลย พอเรามีการพิจารณา เขาก็บอกว่าอย่าดูกฎหมายให้ดูเจตนาอ่ะผมจะดูเจตนา เจตนาที่หนึ่ง มันเจตนาออกกฎหมายให้พี่ชายพ้นผิดและขอเงิน 60,000 ล้านคืนพี่น้อง นี่ไงมันเจตนาไง เรารู้ทันเจตนาเราจึงไม่ยอม พี่น้องถ้าไม่ยอมโหมันก็ไป ด้วยเจตนาแบบนี้ไง เจตนาที่ต้องการช่วยคนโกงช่วยพี่ชายช่วยเอาเงินคืนจึงมาถึงเจตนาที่สอง ต้องการจะฮุบองค์กรอิสระทั้งหมด ก็เลยออกเจตนาว่าให้สวมาจากเทือกเขาเหล่ากอใครก็ได้ และผลเป็นไงครับสุดท้ายกฎหมายการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ให้เลือกสวเนี่ยมาแบบนั้นน่ะมันตกไปแล้วพี่น้อง เพราะอะไร เพราะเรารู้เจตนาไง เรารู้ว่ามันเจตนาจะมีสวในอาณัติตัวเองเป็นสวทาส เพื่อไปใช้ในการคัดเลือกคนในองค์กรอิสระมาทำหน้าที่ จะได้ไม่มีใครไปถ่วงดุล ฉะนั้นเจตนานี้เรารู้ทัน เรารู้ทันเจตนาที่สาม เป็นเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆ เขาไปทำทุนกับต่างประเทศไปลงทุนกับนานาชาติโดยทักษิณนี่แหละ แล้วบอกเฮ้ยไปลงทุนกับต่างประเทศเนี่ย จะต้องไปแจ้งให้สภาทราบไม่ได้เดี๋ยวมารู้ความลับ ก็แก้รัฐธรรมนูญว่าต่อไปนี้การทำสัญญากับต่างประเทศไม่ต้องผ่านสภา เจตนาแบบนี้ เรารู้ทัน เราจึงยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความศาลก็เห็นเหมือนเราปรากฏว่าการแก้มาตรานี้รัฐธรรมนูญตกไปแล้วพี่น้อง เจตนาที่สี่ร้ายที่สุด ก็คือไอ้2 ล้านล้านนี่แหละครับ พี่น้องเชื่อป่ะเอาแค่หัวคิว 1% เนี่ยเขาจะมี 20,000 ล้านอยู่ในกระเป๋า ค่าไปออกแบบในการทำรถไฟต่างๆอีก 60,000 ล้าน เบ็ดเสร็จมันจะมีเงินทันทีถ้ากฎหมายผ่านอยู่ในกระเป๋า 80,000 ล้าน 80,000 ล้านพี่น้อง แจกไปทุกจังหวัดเลย แจกไปทุกจังหวัดเลย แจกไปเลยมันไงก็เลือกผู้แทนได้ เพราะเขามีเงินตั้ง 80,000 ล้านอยู่ในกระเป๋า เรารู้ทันเจตนานี้เราจึงไม่ยอมไงพี่น้อง